คำสีคำแสงว่ะ หนาคือกันเนาะ
สบายดีพี่น้อง
กูสิไปหาสักเครื่องหรอ
ไปซื้อมาแต่อีแม่
ได้ยังเนี่ย
กินไก่แซงเด้อกินไก่เด้อ
ใช้
บ่ได้เฮ้ย
เด้เมียเราสื่อตกไงขอกินน้ำเลยเด้อ
ไปทุกพวกเขากินไหน
เอาให้ไอดอนซะของไอาย
เด้
บ่แล้วไปไหนยังกินกันเด้อ
สื่อฮะ ไอายสื่อปีกหนึ่ง
อันนี้ไปให้น้องคิงบืนสักก่อนหนึ่ง
เออ ว้าว จุมัวจุมัว อีหน่อยอีหน่อย กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวหน่อยเด้อบัดนี้ก็ได้ฮอดเวลาลำลาพาจากกันเนาะพี่น้องก็สิได้เดินทางกลับบ้านแล้วทำอิฐว่าสิได้กลับแต่คลิปทำแหลกพุ่น <laughs> คลิปทำแหลกก็เลยว่าเปิดคลิปใหม่นะทุกคนตอนนั้นเป็นคลิปอ่าสาวหน่อยดินเกตสกีเนาะ มื้อนี้ก็สะเดินทางแล้วจ้าตอนนี้ก็ประมาณห้าโมง อืมกระเป๋าข่อยขาดเฮ้ย เฮ็ดแนวไรนี่
แล้ว
จะถือกระเป๋าให้ข่อยไปข่อยถือกระเป๋าให้เจ้า
แมงหลายนี่
บ่แบบข่อยถ่ายคลิปหั้นนะมันถือจั่งซี้บ่ได้
ถืออะไรเบิร์ดสามอัน
เว้ยจะมาเอาเทื่อละอันนะซั่นไป ปิดแอร์ก่อน ไปบัดนี้ฮอดโมงฮอดเวลาแล้วพี่น้อง ถือให้แหน่ซั่นบาทหนึ่งนี่ สิเฮ็ดอันนี้ก่อนซะ มันขาดกับจิบขาดพี่น้องจิบซะหน่อยแต่ เฮ็ดจั่งซี้ก็ได้
ขีดไว้ข้างล่างนี้
อีเนาะได้อีเนาะ
เออ
โอ้
ขยันเนาะ
เครื่องได้อะดิ บ่ได้ลืมหยังบ่
บ่
ไปทุกคน ออกเดินทางพู้นแหละประมาณ
ใช้สารเฮียนเลยนะว่าอะไร
ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงพู้นแหละฮอด เอาอีกแล้วเฮ้ย
ถุงยังนี่ของใครของอลิตา
ไป ไขหลังรถให้แหน่
กูไปขายญี่ปุ่น
สิบจนขาด ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนใครอันนั้นให้แหน่
ใคร
อัน
ไอ้บ่ได้ล็อก
โอเค เบิ่งหยังฮะ
เรื่องน้ำผ้าไปนะ
เออหั่นแหละข่อยข่อยหัวหัวตัวนี้เนี่ย
นางตื้น
ยังตื่น ไปทุกคนเดี๋ยวซะหน่อยเอาเครื่องไปเก็บก่อน เอาเครื่องไปเก็บไปรถกันพี่น้อง จะเดินทางแล้วค่ะ อุ้ย หนักเด้ บ่าวอยู่เพิ่นเตรียมเครื่องก่อนหมู่อีกได้
ครับครับ
ซิปก็ซิปก็แตก
โอ้
เฮ็ดจั่งใดดีบาด
แต่ระเบียบเนาะ
เฮ็ดบ่
ดีดทุกคน
ไม่ไป
เครื่องไผก็ว่าเต็มทงเต็มทงเนาะ
พอมามันหลายปานนี้บ่
เอาไว้ในพุ่นตัวนี้นะ
ตัวน้อยเอาเข้าในตัวน้อยเอาตัวนี้กระเป๋าใหญ่ เออวิจู
น้องดัดก็ได้คือเนาะเครื่องจ้ะเนาะ
เจ้ามันใหญ่บ้านใหญ่เมือง
สื่อใหม่ไปเลยเฮ้ย
อีเกือบเฮาเปียกเฮ้ย แม่ เปียกวันนี้คือแน่
อันนี้ด้วย
แป๊บนึงเฮ้ย สุอันนั้นเกิดมันอันนั้นมันมีน้ำพัดสูงถึงก่อน ทุกคนทำอีกกะอาริตาก็อยากให้อยู่หั่นแหละแต่ว่า น้ำพ้นก็ขาดเวียกเด้ ก็เลยว่าเออมันได้มื้อเนาะ ก็เลยสิกลับก่อน
ก่อนการนามาใหม่
แม่โอกาสหน้าสิมายามเพิ่นใหม่เนาะอืมผมข่อย ไปดิไปขอเมตตาปะ เฮ้ยจะฝากเอานี่เขาเนี่ยเฮ้ย กระเป๋าไว้ นักคือกันได้หันมีแต่เครื่องสำอาง โทรศัพท์เฮ้ยใช่ปะ
บ่ได้มั่ว
กลับกันเด้อไอ้แองจี้
ฮะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายเราเจอกันใหม่เด้อโอเคเราเจอกัน
ยเจอกันใหม่ไปเด่นปักเซ่ในเด้อ เดี๋ยวสิพาไปทัวร์
แต่ว่าจักสิเบิ่งกล่องได้เนาะ
เออ ฝากดูแลอลิต้าด้วยนะ
ได้จ้า
เพิ่นนั่งร้อง
พูดนะ
นั่งร้อง
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปขอบเมตตากับพ่อเอก่อนเด้อแบบนี้ โยโฮโยโฮกลับก่อนนะคะ กลับก่อนเด้อพ่อเอขอบใจได้หลาย
ครับกันได้พอเด้อ
กลับก่อนเด้อเมตตา
ครับ
เมื่อเมื่อทุกคน
เนี่ย
เมื่อแล้ว ขอบใจได้หลาย
กินข้าวอีอยู่บ่ล่ะ
ใจหลายพอเด้อ
อิม
ม่วนอยู่บ่ล่ะ
ม่วนอยู่บ่ลูกมาลินนะแม่ม่วนอยู่บ่
มวน
สองคนนี่
แฮงบ่อยากกลับแล้วอันนี้เพิ่นก็ค่าเวียกเด้เพิ่นเฮ็ดเวียก
ไม่ได้แต่งงานกัน
สอง คือว่าคือว่าสิอยู่เดือนหนึ่ง
ไหนหอมแก้มมึงดู
เฮ้
เอาได้ที่สองก็อยู่ครึ่งนึง
เนาะ
เออ
สิขึ้นมาใหม่จ้ะสิขึ้นมาใหม่เครื่องเบิดเลย
เออ
เอาเปลี่ยนเครื่องก่อน
ว่านั้นว่าว่าสิอยู่จักเดือนหนึงไหมต้า
สิ สิอยู่สิอยู่สิ
เอา
ว่าเลย
อยู่เป็นหมู่อลิต้า
ขี่รถปลอดภัย
สิมาเป็น
บ่มีหยังโชคดีมีชัย
โดยขอบใจ
ยินดีต้อนรับลูกมาเมื่อไรก็ได้
บ๊ายบาย
มีความสุขหลาย
อันนี้ต้องถ่ายปฏิทินก่อนนะเนี่ย เป็นนางสาวปฏิทินเลยเด้
มาทุกคน
ขนาดเจ้าเมืองเย่าของพรมาให้เห็นบ่
ปฏิทินนี่ ทางนี้ก็มีแล้วบัดนี้เนาะปฏิทินนี่ก็มีสาวนี่
เออมีเลยเนาะ
นี่ก็สาวนี่
นี่ผู้สาวแล้วบัดนี้
เนาะใคร
ปะ เฮาก็สิได้เดินทางกลับแล้วเด้อบัดนี้มาขอบเมตตากับ
ขนาดเจ้าเมืองยังเอาของพรมาให้
พ่อแอแล้วจ้า สภาพ ฝนตกห้ามอีกแล้วพี่น้องมาแบอเมซอนเนาะเขาออกมาค่ำโหพอดีหกโมงตอนนี้จะเจ็ดโมงยังแล้ว พากันมาแบอเมซอนจ้า แม่นเฮาฮอดหลักสามสิบห้าแล้วพี่น้อง จนจนเลิกแต่ยังพากันกินน้ำปั่นอยู่หั่นกาแฟอยู่
อ๋อ
บ่ย้านแบบว่าเฮาหิวนอนเนาะ ไอ้เผิงไอ้เผิงแล้วก็เป็นคนขับรถแล้วก็เลยเอออยากกินชาเขียว คาปูชิโน่ปั่นเนาะพี่น้อง สามสาวเลยก็มาแบกจ้า พี่ซบก็บ่มี หน้าแบบหน้าสดมากเลยอ่ะ อีกประมาณ ฮอดปากเซก็ประมาณอยู่ประมาณสิบโมงเนาะทุกคนประมาณนี้ก็ทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามสี่ทุ่มพู้นแหละ เดี๋ยวเราถ้าสั่งมึงจะสั่งหยัง
ชานมปัง
ชานมปั่นวาโยดิ ชานมปั่นซะหน่อยเอาชาเขียวเย็นเนาะทุกคน น้องรัฐเอาหยัง ปะ ได้แล้วเด้ น้องโฟนน้องเจ้าไหลแล้ว ทุกคนตอนนี้พากันมาเข้าห้องน้ำอยู่ อ่าเมืองคงเนาะทุกคนฮอดแล้ว นาปงเนาะเฮ้อเนาะ นาปงแวะซื้อปิ้งไก่ผู้ที่ขอเข้าห้องน้ำเอื้อยเพิ่นก็พกเหี่ยวแตก <laughs> ไปซื้อเฮ้ย เดี๋ยวซื้อปิ้งไก่มาฝากอีแม่ก่อนเนาะพี่น้อง ยังใหม่เท่าใดหั่นเอื้อย
เก้าสิบ
เก้าสิบลดได้อยู่บ่เด้
แปดสิบห้าเนี่ย
สิเอาคนละไม้
เหลือไหม แปดห้า
แปดสิบก็บ่ได้บ่เอื้อย
แปดสิบมันบ่เหลือ แปดสิบห้าแหละเอาเจียวให้
โอเค แปดหาเนาะ เอาห้องเขาตัวนี้
คนละทงบ่
เลยคนละถุง ขนมมันนั่นเบิดแล้วบ่ ขนมข้าวโกบค่ะ
โอ้
ถุงเท่าไหร่
สามสองอันสหา
ไม่อยู่ติเอื้อย
เออหนึ่ง เนี่ยคนคนละทงเลย
ซื้อขนมอันนี้มาให้อีแม่แล้วเรามากินพี่น้อง
ทำไงเลย
<laughs> มีแห้งเนาะแบบ สิไปทางใดก็ไปบัดนี้ เข้าตัวนี้ออกแล้วโอ้ยพี่น้องพากันอดกั้นเหนียวตั้ง่แต่ปากซองบ้านจ้ะพุจะว่าจักลักจะว่า
ตั้งแต ไม่ดีนับ
เหี่ยว
ไอ้เพิ่งกับน้องนัดเพิ่นถ่ายอยู่รถอยู่พูนเนาะทุกคน เฮามาแวะซื้ออยู่หันอยู่หันมันบ่มีห้องน้ำก็เลยย่างมานี่ซื้อคนอาหาร
หอดจักเทื่อเนาะ
โอเค ทุกคนเดี๋ยวสาวน้อยโอนเงินให้เอื้อยเพิ่นก่อนเด้อ ฮอดแล้วผู้ดีบางเทื่อก็สิเดี๋ยวเทื่อก็บ่ได้แบบ้านเขาว่าสินอนบ้านบ่ร้อนบ่นอนดอกเนาะเฮ้ยเนาะ แบเมื่อเซเลยเนาะบอกไอ้เพิ่งเนาะ เพราะว่าจะไปเวียกเด้เฮ้ยแม่ตาบ่าแม่นมันเดึกละมีแต่สิกลับปากเซเลยเนาะพี่น้อง มายืนอีหยังอยู่นี่ บ่สิไปไสเจ้า
หาผู้บ่าว
ป้าน้องดัดเพิ่นนัดผู้บ่าวมาอัน
ลักษณะสมบูรณ์
นัด เออป้าป้านัดผู้น้องเจ้า
แม่
เอาหยังมาฝากผู้บ่าวฮะ
ผู้ว่าหวาน ปิ้งไก่
ป้าจะเป็นมาหักแฟนเนาะเฮ้ยเนาะ
อ้ายก็อยู่นี่อูบ่ได้ฝากเอาปิ้งไก่มาฝากผู้ว่า
มาให้แฟนตา ยผู้ใดเดึกดื่นทั้งคืนบ่ยอมเมื่อได้นี่พี่น้องมาดัดถาผู้บ่าว
ว่าสิกินเป็ดกินไก่แล้วไปพาหมู่ไปกินเฮือนอ้าย
สนายบัดบัดจะขี่เอาไหม
หันมาเนี่ยนี่บ่เอาของฝากมาให้เรา
เต้นสิไปฝากเราเพิ่นเนาะ
สวยเลยเนาะ เออ
ตอนนี้ก็ทา
มื้อหน้ากันเด้อ
ทาไอ้คำแสงกับคำซีเนาะทุกคน น้องดัดเพิ่นซื้อปิ้งไก่มาให้แฟนเพิ่น
ใจของเจ้าค่ะ
ซะหน่อยบ่มีหยังดอกมีแต่หัวใจ
เออ
มีแต่หัวใจกับจุมัว
เออเอาไว้ขึ้นเอาไก่นี่ซะ
พอแล้ว ขอกินน้ำหน่อยเด้อเฮ้ย
โอ้เลยเฮ้ย พอกินหนาหมูยังบ่ให้กินนี่นะ
ไผขอกินน้ำอยู่ไสเฮ้ย
กินหนาแล้วพอแล้วโหหนูมีหนาหน่อย
โอ้
เอาไว้กินเรื่องจะเลิกซะ
น้ำกินมัน ไป
สิเอาเครื่องไป
เด้มาแล้วมาแล้ว แม่นบ่ เย้บ่าวผึ่งกำลังจะขออยู่เนาะ
ฮอดไว้เลย ว่าหนึ่งโมงเลย
เออคำสีคำแสงว่ะ หนาคือกันเนาะ
สบายดีพี่น้อง
โอ้คิดฮอด
เดินทางขึ้นเลย
โอ้ย
เรา
เบิ่งนี่ที่จักบาท
เฮ้ยกูยืมนี่ที่รถนะวันหนึ่งเฮ้ย
เอา
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถวันหนึ่ง
อ๋อ โอ้ขึ้นฮอดขึ้นฮอด
โอ้ ดาวแงบ
บ่แบบคือจะมานาดูซ่าอีหยังเนี่ยยัง
คือบ่นอนเฮือนไอ้ดอน
บ่นะ
นอนมืดกัน
เขาบ่ได้ซื้อปีไก่จะได้
จังเมื่อ
กูสิ
หาขนม
เลิกแล้วเมื่อเลยเนาะ
กูสิไปหาสักเครื่องหรอก
ไปซื้อมาติอีแม่
ได้ยังไงอ่ะ
กินไก่แซงเด้อปีไก่เด้อ
ใช้
บ่ได้เฮ้ย
เด้เมียเราซื้อตกไงขอกินน้ำเลยเด้อ
ไม่ทุกพวกเขากินไหน
เอาให้ไอดอนซะของไอ
เด้
บ่แล้วไปไหนยังกินกันเด้อ
สื่อฮะ ไอสื่อปีกหนึ่ง
อันนี้ไปให้น้ำคิงบืนสักก่อนหนึ่ง
เออ
ซื้อเกิบให้คำซีแน่
ซื้ออยู่สิซื้ออยู่
ซื้อให้แน
ตีโด่ น
บ่กูบ่อยากได้เสียวเว้ย
บอกว่าโอนเงินให้แล้วบ่ซื้อเองเฮ็ดจังได๋
บ่แม่นดอก แม่นบ่
เออ
เออสมน้ำหน้ามันดอกบ่ต้องซื้อให้มันดอก
เกือบคูเท่าได้แสนปลายก็ได้แต่ว่า
เพราะว่าค้าก่อยหน่อยแหละเอาให้นักก็ก่อย
สิจ่อยบ่วะ
ขอไปใส่ไปอัน
ใส่นะใส่ขี้ฮะ
ไปใส่เกลือว่าไปใส่ไปใส่เบ็ดวงแรกนี่เกือบตกยอง
โว้ยังขาวฟ้าคือเก่า
อย่าอย่าอย่าสู้แม่หมอนี่กูแห้ง
เนาะยังยังดำคือเก่า
อาย
เพิ่นนอนเด้อ
ฮอดไวเนาะ
มันทางบ่ดีซื้อซะบ่ฮอดแต่ดนแล้วทางคืออิหยังนี่
ฮะ
ขอโทษว่า
จักโมงแล้วนี่วะจักโมงเลยสิบเอ็ด
อันนี้ สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงปลาย
โอ้เผื่อฮอดสี่สิบสองแล้วเนาะ
สิบเอ็ดโมงตรง บ่ฮอดดอกสี่สิบนาทีสามสิบ
บ่ฮอดสิบสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ประมาณ
คือไปนอนที่ไอดอนก่อนมื้ออื่นก็จังมื้อเฮ้ยมื้อก็หาถ่ายคลิปอยู่นะ
ข้อยสิเมื่ออันนั้นอยู่สิเมื่อหาคำหน่อยอยู่
โอ้
กูอยากกินปนป้าน้ำซูนะ
เสื้อถืออิหยังนี่
แบกฟืนเว้น
เจ้าได้ก็ไปบ้านบักซุกอีกแล้วเจ้าได้ก็ว่าบุญหน้าไหนอีก
หน่อยแน่บ่อยู่
มื้ออื่นนี่แหละนี่มื้อมื้อแล้วบุญนี่
อยู่แต่สามคน ตายแล้ว
เออ โอเคอยู่ซิ
เออ
ฮะ
บุญบ้านผู้สาวบ่
บายดอนและส่งเหือมาติล่ะมาเหมือนกัน
ผู้สาวเก่าแต่ว่า
บ่มีนะ
บ่มีบ่หรือจังได
บ่มี
สาวบ้าน เออคิดฮอดแฮงบ่ อาหารดีอยู่นะปีกไก่
ของให้ไอ้ดอนตัวนึง ของมึง เอ๊ะของเมียมึงก็มี
พี่ไก่ซิโน่ว่ะ
บ่นะบ่ได้เข้า
บ่
บ่ได้แวะโน่
บ่ได้แวะก้ายก้าย
จะเอาก็อย่านะพี่ไก่จะเขาพี่ไก่เน่า
เว้อ <laughs>
แม่ดอนเราบ่มาแวะบ่เลย บ่แวะดอก
อาบแล้วบ่น้ำฮะ
ยังบ่ทันอาบน้ำเลยหนาวอีกสิอาบหรือบ่
ป้อไอ้สีตะหนาย
<coughs>
โอ้ยจุหมวยเด้
ว้าว
จุมัวจุมัว
ให้เขาอยู่นี่แหละบ่ให้เขาเมื่อดอกสองคนนี่
อีหน่อยอีหน่อย
ไปนะนึกว่ากูยืมลงยืมลงเพิ่งนึงไงทำสองคน
สองคนผัวเมียอันนี้ฮะส่องคนเมียชูเนี่ยอยากไปกับที่หนึ่งอยากมากับที่หนึ่ง
บ บ่ไอ้เพิ่งแท้เห็นบ่
คือกันอะลี
มันบ่แม่น
ไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
งะไปงานประกวดลิตายังบ่ทันแล้วจะบ่ได้ถ่ายรูปนำหมู่เมื่อหลัก
เมื่อแล้ว
เออตัวนี้ข่อยผิดตัวนี้ข่อยยอมรับ
เมื่อ ไอ้ว่าป้า
เอาเจ๊ขาวแล้ว
มันบ่วัน ปานนั้นว่าไปเสียหมู่ไปให้กำลังใจหมู่อ้ายก็จะว่า
เออข่อยข่อยผิดแห้งไอ้ดี
ไอ้ว่าป้า
ข่อยเจ๊ขาวของราชามคนทนายนะ
ไปเห็นโอ้ยอยากนอนแห้งเจ๊ขาวก่อน
สิบ่อยากเมื่อยังไง
ไปพัดผู้ไปนั่งกับพอวันผู้
อยู่เฮือนพอต้มถ่าพอแห้ง
เพิ่นนัดพอวันไว้
กูจะว่าป้า
เฮือนพอเขาต้มถ่าแหละ
สิบอกหยังก็บอกว่า
กินนะ โทรศัพท์บ่
บัวเสร็จบอกก่อน
สาบอยู่คืออะไร
อ๋อเอื้อยเนี่ยเราว่าใหม่ๆดอก
โอ้ยเจ็บ
แล้วตัวติซะ
เจ็บหัวจากนอนสามคนสองเมื่อซะ
แม่นสาบอยู่นั่นนี่
บ่กินมันแล้วนี่
สถานเป็นไข่นะ
เฮ้ย เฮ้ยฟังกูว่าเพิ่งเพิ่ง เพิ่ง เพื่อนเขาเขาเฮ็ดหยังพวกนี้ตีกันบ่เลวกันไปจะละ
เออ
เสียงดัง
ไปยาไปดิไปซะ
ไปเมื่อฮะคำเลือกเลย
มันสิเลิกแล้ว มาที่หาเขาก็ขึ้นมาคือเก่า มาบ้านมักซุกก็ต้องรัด
บัวอิหยังก็มันมี
แพงแล้วบ่
กระเซ้าแป้งบ่หน้าห้อง
เอาหน้าห้อง้
เอ ยเสียงนม
แม่
โอเคปะทุกคนเดี๋ยวจะเดินทางต่ออีกยังบ่ไกลๆอยู่
หา
มาฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้องสาวน้อยบ่ได้นอนอยู่ห้องเนาะให้ไอ้เป้มารับ พอดีเที่ยงคืนพอดีพี่น้องสิบสองโมง เที่ยงคืน ทวิตว่าสิฮอดสิบโมงสิบเอ็ดโมง เพราะว่าเบอันนั้นโอ้ยทางกัน เบเอาขนม กับปิ้งไก่ของรัดให้คำแสงกับคำสีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเอาค่อยลงก่อนมาเอา ไป ฮอดแล้วพี่น้องฮอดเฮือนแล้วจ้าเดินทางปลอดภัย คลิปนี้สาวหน่อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง จะได้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวหน่อยเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญเบิ่งโฆษณาให้สาวหน่อยเด้อพะยูนพะยูน ว้ามันคิดฮอดข้อยบ่ผู้ผู้ ปาด ไป พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเบิ่งเบิ่ง